สวัสดีครับ เกิดเรื่องแล้วครับ
เป็นหนังสือที่ตัวเจบีพอเห็นตัวจริงแล้ว เออคนสองหางจับ
ฮัลโหลไอที
คดีพลิกเด่นน้ำหวานเองแต่
บักคอก็มาหาผมป้าขางเลย
แต่กี้ไอทีก็ให้พ่อไปกับพี่พวกเดี๋ยวนี้เราอยู่ก็ให้พ่อไป
กับยายไรกับบ่อยไปแล้ว
เจ้าอันตรายก็ข่อย
ไป
เอามาเที่ยวกันหลายๆครับคืนนี้
ต้องกลับบ้านเราจ้ะ
อันนี้มันเกิดอำเภออย่างไรน้ำของแต่ว่ามันเป็น
พูดมันจิลอกกันไปเอาของเห็นอยู่
เออเออคุณอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอลินหัวแล้ว
เสียร้านนั้นน่ะ
เอาอันมาจากไหนนั่น
เอามาอุ้ยฝรั่ง
โอเพียมายังไงอ่ะ ติดแล้ว
น้องแม่
ติดแล้วมาดิ
ฮะ ซื้ออย่าง ฮะ
จะอยู่สัจจะ
ยังอยากได้กับผม
ไปไหน
โอเค
เดี๋ยวเมื่อคืน
โอ้ ลิจะเอาอะไร
จางซื้อให้หลานหน่อยสักตัว
ขอตังค์นะครับ
ฮะ
ขอตังค์นะ
ก่อนเดี๋ยวเอาให้ นี่เอาดิ
เออ
นี่ลุงซื้อให้
อันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่ะลุงซื้อให้ตัวหนึ่งเอา ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลย
เอาได้ตังค์แล้วมาซื้อนะ ได้ตังค์แล้วมาซื้อไหม
ซื้อตุ๊กตา ซื้อตุ๊กตา ตัวเท่าไหร่น่ะ เออ
เอาไหน
เออเอา เฮ้ยเฮ้ยเอาสองตัวเลย เอานี้ด้วยอันนี้อันเท่าไหร่นี่ เออเอาลวกให้น้องหน่อย เอาปัดปั่นหรือเปล่าปัดปั่นเท่าไหร่
ไปกับซิวอันนี้เป็นปัญหาใช่ไหม ไปวิ่งมาเอาไม่หนาใช่ไหม
เออ อันนั้นเท่าไหร่ อันนั้น150กูดิ
จบมาอีกหน่อยนึงค่ะอยาก
ไม่มีร้อย ร้อยเดียว เงินอยู่รถ
มันหยิบปันของ
เอาอีกเอาอีกเอาเดี๋ยวเอาให้อีก100
ไม่เอาแล้วของ
เอา บอกเอาอีกอันนึงเอาเป็นสองอัน เป็น200พอดีนะ การซื้อให้นะสองอันเลย
นี่คุณรู้ตัวนะ พ่อว่า100นึงกูกระจกไปฟังหมด
เอ๊ะได้สองอย่างเลยอ่ะ หมุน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  โอ้โห นะเด้โอ้ โอ้ยไล่ตา
อย่าเปิดแหงเลยลูกผู้เฒ่าหลายตา
โอ้ยวิ่งก็หมอง
พี่น้อยไอ้ตีไอ้ตีเนาะ
อยากเป็นพ่อมาหลายคนเราก็ได้ขายนะ มนุษย์มาหลายคนเราจะได้ขาย เอามาหลายคนเหมือนลูกหลาน
เครียดอีหลี เครียดอีหลี
พอหัวหนูสลับหัวกันเนาะ
พ่อหัวจะพอ ไป
อลิสปะ
น้องน้องน้อง
ลอยไปด้วยเอาไป
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
อลิสบ๊ายบายได้สองตัวเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวอาลีได้แล้ว
นี่หนูมานี่
พี่นนท์บ้องเวลาให้นะเด้อ เจโย
เบื้องหลัง เบื้องหลังพ่อการใช้ครับ
แรงเนาะ
เอามาเบื้องหลังพ่อการใช้มัน เบื้องหลัง
เป็นอะไร เป็นโซ่ปวดหลัง
ว่าเป็นนวด
ปวดหลังต้องปวดน้ำดิถ้าต้องปวดนวดแล้วก็น้ำ
ไทยโพดเวทีเห็นแม่เนี่ย มันย้อนแสงกันนะ
เอากล่องเสีย กล้องเสีย ไม่มีแอปกล้อง
บัตรหน้างานเท่าไหร่ บัตรหน้างาน
120 บาท
อันนี้เจบอลลู
เอาก็ถือแค่ ก็ถือแค่
เจ๊บอลลู
บอลลี่ เจโม บอลลูน
ตัวเป็นแค่
เจโยเจเป็นเจ บอล บอลลี่
กาลี
อันนี้บอลเดี๋ยว นี่บอลพูดชัดๆหน่อยกาลีหรือกาลีเดี๋ยวมาเคลียร์กันก่อนพูดใหม่
เดี๋ยว กาลี
เออถ้าได้ยินว่ากาลี โอ้ เสียหายหลายแสนเลย
ได้ซื้อไม้แล้ว
กาลี
กาลี
เอาคนละลุกเลยเหมือน
มือนี้มันดินลม ดินลมครับ ดินลม
ทางจะได้เลยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรง
อ๋อค่ะ ดีใจมากเลยนะเนี่ย
ดีใจวิ่งแบบพุ่งเลยอ่ะ
มองแม่นะหันหน้ามองแม่นะ เอาสองนิ้วสองนิ้ว
เออ ยิ้มยิ้มด้วย
ยิ้มหวานหน่อยที่หนูจะตื่นเต้นทำไม
เฮ้ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นยิ้ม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 ว่าจะกินกินเอายิ้มยิ้มยิ้ม
หันหน้ามาก่อนแป๊บนึง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
จะได้ยิ้มอยู่เลย
เออ
ตา
เตรียมตุ๊กตามา
โอ้ย
มันคือคนมีดังอ่ะ
เหมือนตัวจริงเลย พันใน
เอา
หนูไม่ต้องเขินเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
เขินบ่น่ะ ห้าแดกดาก
ทำเหมือนมองใส่มอง
เออเอา
ขอบคุณครับพี่เขาก่อนครับ
รุ่นนี้ไม่มีดั้งถูกใจหญิงเลย
เข้าแก๊งได้ เราไปอยู่แก๊งเดียวกัน มันไม่มีดั้ง
มันบ่มีดังอ่ะ
เขาเอิญ
ต้องแม่
ไปเสริมดังให้มันแล้ว
อันนี้น้องแมบอันนี้พี่แมบ
แมวก็มีหัวใจด้วย
เออเออ
เอาดิ
โอ้ย
อุ้งอิง
ตกใจเบิด ไปแล้วไปแล้วโอ้ยตกใจ
ลูกจะไป
นี่ข้างบนนี่บ่
พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ดื้อแท้
ไปแล้วเอา
อ้าวไม่ใช่
โอ้ยเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปพุ่นละ
น้องแมบ
เจอกัน
แมบโอ้ยเดี๋ยวชื่ออะไร
น้องแมบนี่มาแล้ว
เอาไปเลยแบบนี้หายไปเลย
เออนี่เดี๋ยวมัน
เนี่ยมอดีเอา
แฟนตัวยงค่ะ
วันนั้นอุ้งอิงไปแล้วพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อุ้งอิงเห็นแล้วพุ่นอ่ะ
พ่อมาถ่ายรูปเดี๋ยว
อุ้งอิงขับมอเตอร์ไซค์
เอาหนูอยากถ่ายคู่
ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วพุ่นอุ้งอิง
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพอกันคลิปหน้าครับ